ชีวิตของเราไม่ได้จบลงที่ลมหายใจสุดท้าย แต่มันเพิ่งเริ่มต้นของการเดินทางของวิญญาณ การเดินทางที่ไม่มีตั๋วขากลับ อัลลอฮ์ตรัสว่าทุกชีวิตจะได้ลิ้มรสแห่งความ และพวกเจ้าจะได้รับการตอบแทนอย่างเต็มที่ในวันกิยามะห์ วิญญาณของเราถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ แต่สิ่งที่ยังไม่ถูกกำหนดคือเราจะกลับไปพร้อมกับอะไร เรากำลังใช้ชีวิตเพื่อเก็บสะสมความดี หรือสะสมความเสียใจ วิญญาณจะสว่างหรือมืดขึ้นอยู่กับทางที่เรากำลังเดิน และดุนยาคือเวทีสั้นๆ ที่ทดสอบเราก่อนโลกอันนิรันดร์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เมื่อวิญญาณของผู้ศรัทธาออกจากร่าง มันจะออกมาอย่างอ่อนโยน เหมือนน้ำที่ไหลออกมาจากเหยือก และทูตสวรรค์จะต้อนรับมันด้วยผ้าอันหอมฟุ้ง แต่ถ้าหากเป็นวิญญาณของผู้ปฏิเสธ มันจะถูกกระชากออกมาอย่างเจ็บปวดจนฟ้าดินสะเทือน เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่วิญญาณของเราจะถูกเรียกกลับ แต่เรารู้ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน การเตรียมตัวคือหน้าที่ของเราไม่ใช่การคาดเดาค่ะ อัลลอฮ์ตรัสว่า และเบื้องหลังของพวกเขาคือบารซัก โลกแห่งวิญญาณ จนกว่าจะถึงวันฟื้นคืนชีพ หลังจากความ วิญญาณจะเข้าสู่โลกแห่งบารซัก ที่ซึ่งไม่มีการโกหก ไม่มีการแกล้งทำดี มีเพียงความจริงที่เคยทำไว้ในดุนยาเท่านั้น สุสานหรือกุโบร์ คือห้องพักที่รอวันพิพากษา บารซักคือด่านแรกของอาคิเราะห์ ถ้าเราผ่านด่านตรงนี้ไปได้ดี วันที่เราจะพบอัลลอฮ์จะงดงามกว่าที่เราคิดค่ะ คนที่ฉลาดที่สุดคือคนที่คิดถึงความที่สุด และเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับหลังความ จงระลึกถึงความให้มาก เพราะมันจะลบล้างความหลงใหลในดุนยา ใช้ชีวิตในโลกนี้ให้เต็มที่ แต่ต้องไม่ลืมโลกหน้านะคะ หัวใจต้องอยู่กับอัลลอฮ์ แม้มือจะทำงาน เพราะวิญญาณจะถูกเรียกกลับ ไม่มีเวลาให้ย้อนกลับแก้ไขอีกแล้ว การเดินทางของวิญญาณจะสงบและสว่าง ถ้าหัวใจของเราถูกฝึกให้ใกล้กับอัลลอฮ์ ตั้งแต่เรายังมีชีวิตอยู่นะคะ อินชาอัลลอฮ์